สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลายสาวบ้านๆ คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลายสาวบ้านๆ คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวหลายก็ได้มากับสาวหวางใจแม่เลี้ยงเดี่ยวคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะเฮาสิมาเยี่ยมยามเอื้อยสากับอ้ายสมบัติเพิ่นเนาะ มากะบ่ได้มาแต่โดนแล้วเนาะ บ่ฮู้ว่าเฮือนซานเพิ่นคืบหน้าไปฮอดไสแล้ว กะโอเค เดี๋ยวสาวหลายสิพาพ่อแม่พี่น้องเฮาไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเค ไปกันเลย ฮอดมาถึงเฮือนของเอื้อยสากับอ้ายสมบัติเพิ่นแล้วเนาะ มาถึงฮอดถึงหน้าเฮือนเพิ่นแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเอื้อยสาเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เพิ่นกำลังตักปูนอยู่เนาะ สบายดีเอื้อยสา
โอ้ย สบายดี
โอ้ ตักปูนแต่เช้าแต่เช้าแท้เนาะ
โดย ซอยช่างเพิ่น
มาตอนนั้นก่อได้จักมื้อแล้วเอื้อยนี่
ได้สามมื้อนี้
โอ้ สามมื้อเนาะ ก่อกะถือว่าไวเด้พ่อแม่พี่น้อง ก็ดีใจนำเอื้อยเพิ่น สามมื้อก่อกะเคิ่งหนึ่งแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิแล้วหรือบ่เนาะ กะขอโทษขออภัยเนาะ ก็มีเสียงดังเนาะ สิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่งเฮือนของเอื้อยเพิ่นเนาะ ก็ไวเนาะ สว่างเนาะ วงกบก็ตั้งแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไป เฮาเข้าข้างในไปหาเอื้อยสากันเลยสว่าง
ว่าจะส่งมาฝากๆ
โอ้ย ขอบใจหลาย
เป็นหยัง 8 โมง
ตอนนี้จักโมง 9 โมง เข้า 10 โมงแล้ว
หนาว
แต่เลิกจักโมงซะเอื้อย
5 โมง เออ ธรรมดา
แล้วแต่เนาะ สองคนบ่ช่าง
ขาดผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งกินบักส้มหวาน ผู้หนึ่งเจ็บท้อง
โอ้ เนาะ
ท้องเสียแล้วผู้หนึ่ง
กินบักส้มเนาะ
กินหมากส้มเจ็บท้องว่าซั่น ผู้ใดเอามาให้เอื้อยหมากส้ม
บ่สี
โอ้โห ส้มแฮงปานนั้นเนาะ เจ็บท้อง ก็คงสิได้ขึ้นเดือน 4 นี่แหละเนาะเอื้อยสา
ยังบ่ทันได้ว่าเรื่องขึ้นนี้แล้วยำได้ขึ้นยำนั้นโลด
แต่เพิ่นก็ไวเด้เอื้อย3มื้อก็
ถ้าแม่เดือน4ก็คือเป็นเดือน6เนาะ
นี่3มื้อก็สิแล้วเลย
เป็นเดือนสี่
เดือน4เพลงเนาะแม่นคือสิแล้วอยู่เพราะว่า มื้ออื่นก็คงสิแล้วเนาะอ้ายว่าบ่
แล้ว
พอแล้วแล้วก็สาบได้ก็สาบก็สิประมาณ มื้อหนึ่งเนาะ แล้วบ่
มือสองมือ ก็เป็นเดือนสอง
เกษาเพิ่นก็ได้โซ่สร้าง
เป็นแบบว่าผู้รอเก็บบล็อกให้เพิ่นบ่เอื้อย
โดย
ไปไสก็บ่ได้ไปเนาะ
ขยันเนาะอีสาเนาะ ไม่ได้ไปใส่รอกเรา ดูแลเฮือนเรา
เพิ่นรอท่าซอยสร้าง เวลาสร้างต้องการขาดเคินหยังเนาะอ้าย กินข้าวเช้าแล้วบ่อ้าย เพิ่นกำลังใส่หยังเอิ้นว่าใส่ลูกแก้วบ่
โดย
แม่นโอ้ลูกแก้วเพิ่นก็งามเนาะ ลวดลายงามขนาด
ฮะ ตัวแปด
สาวๆก็ขยันเนาะสาวๆเนาะ
แม่น
นั่นแล้วอ่ะ
สาวสาเพิ่นดุมันเด้จังพวก FC จังฮักจังแพงเพิ่น
ถ้าแต่ให้เขาแพงกันหลายแหน่สี่ก็ได้
แพงได้ FC ห้องนอนนี่เอาห้องเดียวบ่เอ่ย
โดย
โอ้ห้องเดียวเนาะ
สร้างห้องเดียว
ห้องครัวอะไรสิเอาข้างใดเด้อเอ่ย
ตรงนี้แหละ บ่จะเอาบ่นี้
คือบ่ต่อออกไปข้างนอกอีกเอ่ยทางน่ะนานพักน่ะ มันบ่หอมโพดบ่ ทางนี้ห้องนอนนี่ห้องครัว
คอมเมนต์ว่ามันชื่อได้สามเสาก็เอาข่าว
อ๋อแม่นๆต้องก่อออกอีกเฮ็ดครัวมันจังสิเหมาะเด้ถ้าเฮ็ดห้องครัวอยู่นี่มันก็สิแคบโพด
ให้คนกว่าบ่เป็นตา
แม่น
เพราะว่า ผมมันดังไฟมันก็อยู่ เพื่อนหมดเลย
แม่นความอ้ายมันบ่เหมาะเฮ็ดครัวอยู่นี่
มันบ่สมเลย
เพราะว่าข้างนี้ก็จะเป็นห้องนอนเนาะยับมาก็สิเป็นห้องครัวมันก็แคบๆกันน่ะ
โดย
ต้องเกาะกระเถิบออกอีกหน่อยนึงเนาะเป็นห้องครัวหนึ่งเขาเป่าไฟ
โดย นี่ตั้งซอยสร้างเพิ่นจำบ่มีหมอกคนยืนในเพิ่น
เออเพิ่นอยู่เทิงอยู่เฮาอยู่
เพิ่นขึ้นแล้วก็เบียกลงมาเนาะสองคนเพิ่น
สร้างมาจากร้อยเนาะ
บอกกับพันก้อน
พันก้อน
คิดว่าพออยู่บ่อ้ายพันก้อน
บ่ฮู้คือกันนะ ก็บ่ทันรู้จัก
น้ำลุ่มยังมีอีกบ่บ่คือว่าเบิดเท่านี้
นะ
บล็อกนี่
มีอยู่อยู่
อ๋อ
เพิ่นยังอยู่ <laughs>
เรื่องเวลาเลย
บ่พอก็ไปยืมของแม่น้องโชคนะ
ของเพิ่นเหลือหลายบ่
เรือลายของเพิ่นนะ
ลา
โดย
มาพวกของนี่
มื้อนี้ยังบ่มีไผมาบ่เอื้อย
จักแม่น้องโซ่ก็ได้ยินว่าเขาเจ้าสิเฮ็ด
มื้อนี้น่ะ
เขา ของครัวแล้ว
อ๋อเราก็สิเฮ็ดห้องครัวคือกันเนาะแม่น้องโซ่
เที่ยงหลายที่ ว่าให้ ซื้อเสาอีกสามต้น
บ่ได้ไปเผาถ่านชับมื้อนี้เนาะสาวๆอืม
ว่าสิอยากเข้าทานนำแล้วอ่ะ มันบ่มีเวลานี่แหละนี่แล่นนำ
บ่เวลาเมียก็ขี่รถจักรขับรถจักรบ่เป็น
ขี่รถจักรบ่เป็นนี่นะ
อ้าวเอื้อย
คันเฮาไปแล้วก็แล้ว
คิดว่าจำขี่รถจักร
คือบ่เอาจั่งซี้เอื้อยก็อยู่แบบว่ารอเก็บบล็อกให้สร้างให้อ้ายเพิ่นไปผู้เดียวเดะ ก็ได้ทั้งสองอย่างเวียกสร้างก็ได้ช่วยถ่านก็ได้เฮ็ด
เขาบ่ เขาบ่ต้องหาตังค์หยังให้ไปซื้อนั่นซื้อนี่
ให้ไปซื้อหันซื้อนี่อันเด้
ได้เป็นผู้แล่น
อ๋อ ต้องได้เที่ยวไปซื้อของแม่นบ่เวลามันยังขาดน่ะ
คันเฮาให้คันเฮาให้คนแล่นมันก็บ่คือเงินเฮาเองเด้
โดย
อันนั้น
ก็ได้ไปซื้อทุกมื้อบ่อ้ายแต่ละมื้อน่ะ
ไปซื้อบางทีนี่ก็ไปซื้อสวรรค์มา
เมื่อกี้นี่ก็ไปซื้ออันสวรรค์
เมื่อวานนี่ ก็ไปซื้อได้กระปูวันนี้
เราก็บ่รู้ว่ามันยังสิขาดเนาะ
มันยังสิขาดนะมันนี่ขาด
โดย
คันสิว่าสิให้เอื้อยเพิ่นไปเฮ็ดถ่านถ้าเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นบ่
นั่น ก็เป็น
ก็เป็นอยู่แต่ว่า
ต้องได้ตัดฟืนเนาะ
โดย ก็ยังก็สร้างขาดนั่นขาดนี่ พอได้ไปซื้อ
ฟืนนั่นตัดไว้ไว้ฟืนน่ะ
สร้างแหน่
ก็อดเอาเอื้อยอีกประมาณ2-3มื้อก็แล้วเนาะก็แล้วก็ มีเวลาหลาย
โดย
เพราะว่าเอื้อยก็สิอยู่เฮ็ดกินให้สร้างแม่นบ่ล่ะ
โดย
บ่ได้เฮ็ดดอก
จะไปซื้อเอา
ไปซื้อของกิน
เออซื้อ
โดย
ของ ลูกเนาะ
สามคาบแม่นบ่เลี้ยงข้าวเพิ่น
ขาบหนึ่ง
ครับเดียว
คาบหนึ่งก็โอเคเนาะก็ธรรมดาอยู่เนาะคาบเดียว
เที่ยง
โดย
บ่
เฉพาะคาบเที่ยง
ว่าเพิ่นมานอนเพิ่นมานอนเพิ่นนอนอยู่เรือน
เพิ่นบ้านใกล้ๆเพิ่นน่ะ
บ้านใกล้ๆบ้านบัว
โอ้บึงวะ
ว่า
ทางเขาบึงบัวใกล้ๆนครกระสอน
โดย
โดย โอเคเนาะเอื้อยสาเฮาก็สิเลาะเบิ่งเรือนของเอื้อยก่อนเด้อ
โอ้ย
โดยก็ขอลาเด้ออ้ายเด้อทั้งอ้ายทั้งเอื้อยเพิ่นเนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อบัดนี้ โดยสบายดี พวกยานางเพิ่นมาปลูกใหม่เดือนเก่าเนาะนี่พี่น้อง
บ๊ายบาย
หื
เสียนางคักแท้อันนี้
งามแท้สว่างบ่ได้ขอนำเพิ่นมาใส่แกงหน่อไม้เนาะ
แล้วไปสี่ต้นติ
โอ้ย นี่เพิ่นมาปลูกใหม่ຕົວະ ກົກຢານາງນີ້ສະຫວ່າງ. ອັນນີ້ກົກອີ່ຫຍັງສະຫວ່າງຂາວໆນີ້?
ແມ່ນກົກອີ່ຫຍັງນະວະ?
ມັນເກີດເອງບໍ່?
ເກີດເອງນະ.
ໂອເຄ ນີ້ຄືບລັອກຂອງເອື້ອຍກັບອ້າຍເພິ່ນທີ່ຍັງເຫຼືອເນາະ ກະຄັນບໍ່ພໍກະຊິບໍ່ຫຼາຍດອກເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່น้อง ບໍ່ພໍກະບໍ່ເກີນ 100 ก้อนประมาณนี้แหละ บ่ฮู้ แต่ว่าໜ້ອຍນະ ส่วนหลายที่สิบ่พอนะ โอ้ ผักเพิ่นปลูกไว้เตรียมขึ้นเฮือนใหม่เพิ่นกะงามหลาย พ่อแม่พี่น้อง มามื้อก่อนเพิ่นกะ
งามเนาะ เพิ่นอาศัยฝุ่น
เพิ่นใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย
แล้วไปเตรียมผักไว้ขึ้นเฮือนพี่น้องเอ้ย
ทางหลังบ้านเพิ่นเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้สิแล้วแล้ว อ๋อ บล็อกกะสิบ่พอดอกเนาะ เพราะว่าทางหลังนี่ มันยังก่อบ่ได้ส่ำกันเลยเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้นี่กะสาวหลายกะยังบ่ได้เบิ่งเนาะ ทางหลังนี่ถ้าก่อแล้วคิดว่าบล็อกคงสิบ่พอเนาะ
ป๊าด ผักแพวเพิ่น แพวไว้ใส่ขั่วไก่เฮือนใหม่
พริกเพิ่นก็ใกล้สิเป็นหมากแล้วเด้อ พ่อแม่พี่น้อง
ก็โอเคเนาะพี่น้อง มาฮอดนี่ก็สาวหวานจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ
ทางข้างทางหัวเฮือนนี่ยังหลายเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ยังบ่ทันแล้วนี่ แต่มื้อนี้กะบ่ฮู้ว่าสิแล้วหรือบ่เนาะ มื้อนี้หรือว่ามื้ออื่นก็คงสิแล้ว แต่มื้อนี้นี่คิดว่าคงสิบ่แล้วทางสาวหลาย เพราะว่าช่างเพิ่นมีสองคนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง สาวหลายก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดตเฮือนของเอื้อยสากับอ้ายสมบัติเพิ่นให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ กะเอาไว้เฮาสิทยอยมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะ พ่อแม่พี่น้อง โดยสาวหลายก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวหลายเด้อ โดยขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องสาวหลายแต่ต้นจนจบเนาะ โดยสาวหลายขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ